โอ้
แบบ แม่จะให้มาเก็บไหมพี่ใหญ่
เสียหน้า
อยู่เสียนาน <laughs> อยากให้มาเก็บดูนะว่ามันมัน
เดี๋ยวหน้าไงเลยเอา
เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้านี่สิ
ฟิน เอาเจ้ามาเสียหน้า <laughs> ซื่อนี่ล่ะ
เอาดอกเห็ดเป็น
เพื่อ
ใส่ในถังเขาไทยเอาตัวเนาะ
เออ
ใส่ในกระถางปูนเขากำลัง
เพีย
เกิดเถอะเว้ย
เกิดเยอะแยะเอาคน
มันหวานก็ยังเด้ นี่นี่ดอกหนึ่งเพียนี่
โอ้ยดอกใหญ่
โอ้คุณบ่เห็นพูดล่ะ
เชื้อที่ซื้อมาพร้อมกันเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้พร้อมกันก็ยังว่าอยู่ปะเจ้า ไม่ธรรมดาจังดอกที่ดอกใหญ่กว่า ไอ้ดอกไปขายคือโบดอกใหญ่กว่านี้วะ
สมบูรณ์ สมบูรณ์
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบังคับในโรงนั่นเนาะ
เออ
อันนี้เฮ็ดตามธรรมชาติพุ่นล่ะมันสมบูรณ์มันงาม
ดอกอีหลี
หวานนี่พี่ใหญ่
อืม
จะจะไม่เหมือนที่เขามาขาย เขามาขายจะเป็นคิวๆเป็นบ่อันนี้มันจะเป็นหวานหอม
ไหน
ตรงมือน่ะ ตรงนี้ตรงนี้ไม่หน่อยยับไหมเออเนี่ยเนี่ย
อันพ่อน้องตาไปอย่าเก็บเด้อให้ให้ลุงมาเก็บพุ่นละดอก <laughs> ให้ลุงมีความสุขเก็บเห็ด <laughs> มื้อนึงเราเก็บไปแล้ว
เห็นหัวว่าน่ะ เหยียบเลื่อนเขาไปแล้วเหยียบเขา
ไป
พอเป็นหยังเก็บเลย แต่ว่ามีดอกเห็ดมันเกิดขึ้น
เกษตรเห็ดเหี่ยว
ผุ่นเจ้าเอ้ยมาเบิ่ง ว้าล่ะอยากอ้าง
เกษต รเกษตรพ่อได้เมียไทยสิตัวเนี่ย
<laughs> เออพูดอ่ะเก็บพูดเอ
โอ้ยดอกว่าให้ญ่
ย
ไม่เคยปลูก
ดูล่ะ
ดอกใหญ่อีหลี
เจ้าเอ้ย
โถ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 
ครูเกษตรคักบ่ คักบ่ครูเกษตรพูดล่ะ
กูเกษตรเก็บได้ที่เห็ดเลยดิ
ปานนั้นคุย
โอ้ป้าดีดอกมาด้วย โอ้นี่หลายดอกอยู่ตัว
พูด ว้าย นี่น้ำไตจังซี่
นี่มี
ไอ้ว่าสะกล่องเฟี้ยงออกไหม
บ่อย่าฟะ สะอากาศหลายก็บ่ดี ที่ละเฮาก็แย่ ยามนั้นเฮาเฮาก็ยัดน้ำสีทั้งวันยัดน้ำสียัดน้ำเนี่ยยัดทั้งเทิงเนี่ยเอาไม้แซะสิยัด
เห็นอยู่ในเฟซบุ๊กเห็นอยู่เห็นไหม
เออ
ปลูกเห็ดเฟี้ยงแบบขี้ข้านไหม
เออข้านแท้ว่าได้กินแท้ โอ้ยคุ้มค่าเด้อเดี๋ยวนี้เขาคุ้มค่าคือหยังนี่เขามีความสุขแฮง
เท่าไหร่นะ
ฮะ
สองร้อยเด้
อืมสองร้อย
เป็นน้ำผู้ซื้อเสียมาเลยเกิดดี
บ่เกี่ยวกับเงินดอก บ่เกี่ยวกับอันเสียหยังดอกเกี่ยวกับเนี่ยเราได้เก็บเนี่ยมันงามมันมีความสุขมันฟิน เพิ่นนั่งเคลีย ระดับระดับ
โอ้ใครยังลึงอยู่ผู้กิน
อืม
เช้าแซ่บคนนั้นแกงไอ้นั่น มะลุม
อยากให้เจ้ามาเก็บเบิ่ง
แกงส้มมะลุมแซ่บว่าซั่น
บัดปาดขาเฮาก็ขี่มาโรยไว้
ปากกาไม่เท่า
เดี๋ยวไปปะนั่งปาดขา
งามบ่บัด หนึ่งถาดเลยนะฉันเบิ่งเพิ่นถาดนะ
โอ้ผู้เสียเปรียบผู้อนุบาล
เพิ่นมา
ที่มานั่งเอาผักผักขา
เกิด เกิดเด้อเกิดเด้อเพิ่นว่าดอกไปไงมาสอนให้ฟังก็จะหัว
ใส่ขี้หน้าด้วย
บัดอันนี้ปกบัดเนี่ยก็หดน้ำตะลุงก่อนบัดเนี่ย ปกไปก็หดน้ำ